ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนก็คลิปนี้จะเป็น vlog ที่พิงจะพาเที่ยวเชียงใหม่นะ อาจจะถ่ายได้ไม่ครบเพราะว่าบางทีตอนแรกๆก็เหนื่อยบ้างอะไรบ้างก็เลยไม่ได้ถ่ายนะ แต่ก็วันนี้พิงจะมาเที่ยวกับเพื่อนสนิทของพิงนะคะ ก็คือรู้จักกันตั้งแต่เรียน มัธยมนะ ยังไม่ได้ตอนที่ยังไม่ได้เข้ามหาลัยเลย ก็ยังไงก็หวังว่าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะ ก็มันอาจจะมีแบบ คลิปบางช่วงที่มันไม่ต่อกันบ้างนะ เพราะว่าถ่ายไม่ครบ แต่ก็นั่นแหละนี่ตอนนี้อยู่ที่นิมมาน เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ เรามาอยู่โรงแรมทามารินนะคะ อันนี้พิงนอนห้องเดียวกับแบมคี ยืดห้องสองคน นี่น่ารักมาก โรงแรมน่ารักมากเลยเล็กๆ มี shower แล้วก็ ห้องน้ำธรรมดา ห้องมีแค่นี้แหละ วันแรกคือพิงเอาจริงๆไม่ได้ถ่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันพรุ่งนี้อีกที แต่ว่าเย็นนี้เราก็คือมานั่งกินไวน์แล้วก็กินข้าวกันที่โรงแรม อ่ะ เมื่อกี้กินซุกี้ไป อุ้ยใกล้มาก แต่คนเชียงใหม่ขับรถเก่งจริง ทุกคนค่ะเราถึงแล้วสวนยิ่งยงสวนดอกไม้ สวยมาก
แต่เสียดายพระอาทิตย์ขึ้นฝั่ง
ทุกคนคือตอนนี้เป็นเวลา7 โมงใช่ปะคือคนเยอะมากนิดหน่อยก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่แต่ว่าเพื่อนพี่ก็ลองถ่ายรูปอยู่นะคะ สวยมากที่นี่คือแบบต้องมาแสงดีมากพระอาทิตย์คือกำลังขึ้นเลยอะ ต้องมาเช้าๆนะจะได้คนไม่เยอะ คือเราออกกันตั้งแต่แบบ ตี 5:45เมื่อกี้โอ้แสงดีมาก โอเค วิวดี กลับมาบนรถแล้วนะคะ คือวันนี้เป็นวันที่ schedule แบบเต็มมากทุกคนเพราะว่า <laughs> พิงไม่ได้จัดเองนะ เพื่อนพิงที่ชื่อว่าแนทได้ทำการจัดการให้เราทุกอย่างนะคะ
สวัสดีค่ะ
schedule แบบเต็มมาก ก็ตอนนี้กำลังจะไปไร่ส้มชื่อว่า
ชื่อว่าสวนส้มเป่าเป่า
ใช่ หิวแล้วทุกคนเรายังไม่ได้กินข้าวเลยเพราะเมื่อเช้าออกจากบ้านเช้ามากใช่ไหม ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่สวนส้มนะคะ ก็เขาจะมีให้เก็บส้มแล้วก็กินน้ำส้มนะ ลืมบอกว่าวันทริปนี้เราแบบว่าเช่ารถนะคะ ก็คือเช่ารถพร้อมคนขับมา3 วันเลย ก็จะได้สะดวกนะไม่งั้นแบบไปเขาไปนู่นไปนี่ต้องใช้คนแบบว่าที่ขับรถเก่งๆเนาะเพราะเราไม่ได้ขับรถแข่งพอที่จะขึ้นเขาเราใช้เกียร์กระปุกขนาดนี้ได้นะก็นั่นแหละ นี่ถึงแล้วนะสวนส้มเปาเปาเขาบอกว่า ส้มอะถ้าเก็บเองอะโลละ80ถ้าเขาเก็บให้แล้วโลละ60นี่ ลืมบอกเขาไม่ใส่น้ำแข็งนะคะทุกคนแต่ว่าก็โอเคส้มอร่อยมาก อร่อยมากทุกคนสดชื่น
อร่อยแบบ อร่อย
อร่อยเนาะ
อร่อย
อร่อยกว่ากรุงเทพป่ะอร่อยกว่าร้านกันป่ะ
<laughs>
<laughs>
เราต้องโปรโมท รักตัวเองด้วย
ส่วนเนี้ยมันอยู่ติดกับไร่ชาด้วยทุกคนคือที่เป็นเนินๆตรงนี้นะคะเขาบอกมันเป็นแบบไร่ชาอะไรเงี้ยน่าไปมาก น้ำส้มก็อร่อยแต่ก็ไม่ใหญ่มากนะที่นี่แบบเล็กๆอะไรเงี้ยแต่ก็สวยอ่ะพิงชอบ เน็ตเก็บส้มใหญ่เลย ไปเดี๋ยวเรา รีบกลับไปรับเพื่อนที่โรงแรมนะคะเดี๋ยวจะไปกินข้าวกันที่ Papa Curry นะเป็นแกงกะหรี่ที่แบบว่า แล้วแต่อารมณ์คนขายนะทุกคนแบบว่าจะเปิดก็เปิดไม่เปิดก็ไม่เปิดนะถ้าวันไหนเขาเคี่ยวไม่ดีเขาก็จะไม่เปิดอะไรเงี้ยแต่เขามีแต่คนบอกอร่อยมากๆแล้วก็จานใหญ่มากๆนะคะหวังว่าเราจะได้กินวันนี้โทรไปแล้วเขาบอกเขาเปิด ไป ถึงแล้วนะคะทุกคนร้าน Papa Curry ที่พิงบอกว่าเป็นแกงกะหรี่ญี่ปุ่นใช่ปะที่เขาบอกอร่อยกันมากๆหากินยากมากๆเพราะเจ้าของร้านบางทีก็จะไม่อยากเปิดร้านอะไรอย่างนี้แล้วแต่อารมณ์เขานะคะ คนเยอะมากเลยอะ เราจะได้กินไหมในวันนี้ เมนู อันนี้พิงสั่งเป็นข้าวแกงกะหรี่ลิ้นวัวนะคะแล้วก็เพิ่มชีส ของแนทเป็นเพิ่มอะไรบ้างเอ่ย
ทงคัตสึลิ้นวัวคอกเก้
ผักทอด
ผักทอดไข่ดาว
อุ๊ย
โอเค นะชิมเคอรี่ก่อนนะ
น่ากินโคน อร่อยไหม
แท้จริงค่ะ
เด็ดนะ
เอาแล้วสุดเลย โอ้
แบมรอจานอยู่นะคะ เฮ้ยลิ้นวัวอร่อยมากลิ้นวัวอร่อยมาก ดูพลอยทุกคนดูพลอยมันหิวมากมันหิวมากมันยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้า เราปะ ดูพลอยดูหิวกว่าเรา พลอยแบบนิ่งไปแล้ว happy ไหมคะแนท อร่อยมากใช่ไหม ก็รอบโต๊ะดูมิวดูมิวรออยู่ หิวมากมันสั่งเยอะมากทุกคนสั่งแบบกะหรี่เนื้อหมดเลย ทุกคนค่ะคือเอาอีกแล้วกินเสร็จอิ่มอิ่มมากอิ่มเสร็จอ่ะ หมดแรงนะคะ วันนี้คือเรามาต่อกันที่วัดอุโมงค์นะตอนแรกจะไปกินทีแต่ว่าไปไม่ทันนะคะก็ตอนนี้ก็อยู่วัดอุโมงค์ซึ่ง เขาบอกว่าดังมากใช่ไหมแอน ดังเรื่องอะไรอ่ะ
ยังไม่รู้เลย
พิงเพิ่งรู้ว่าวัดอุโมงค์เป็นอุโมงค์จริงๆทุกคน วัดอยู่ในอุโมงค์เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระ กันเถอะ ไหว้พระเสร็จแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ใจบุญมากขึ้นไหมคะ สงบไหมคะสงบไหมคะ
สงบ
สงบไหมคะ
ฮัลโหล
ทุกคนพิงเจอ
พิงฟอก
quote นี้พิงเจอ quote นี้แล้วพิงรู้สึกว่าเหมือนพิงโดนด่าเล็กน้อย <laughs> เอาแต่สะเดาะเคราะห์เรื่อยไปเลยไม่ได้แก้ไขตัวเองอุ้ย เราหรือเปล่าเนี่ย เราหรือเปล่าทุกคนในวัดเขาจะมี quote แบบว่า deep deep ให้ทุกคนอ่านนะคะ อันนี้ก็ เวลามันมีแต่เราไม่ได้เอามาใช้มันจึงไม่มีเวลา อุ้ยเขาด่าเจนนี่หรือเปล่า <laughs>
ขอบใจ ชาติหน้าเราน่าจะได้เกิดมาเจอกันอีกทำบุญด้วยกันบ่อยเหลือเกิน
แน่นอนนะคะคนสวยก็ต้องอยู่ด้วยกันต่อไปนะคะ <laughs> ไปทุกคน
วิดีโออื่นไปเป็นแบบนี้อ่ะ
เราทำบุญแล้วอารมณ์ดีค่ะช่วยให้อาหารย่อยขึ้นนิดนึงเมื่อกี้ปวดท้องทำบุญเสร็จก็หายปวดขึ้นนิดนึงอุ้ยบุญเห็นผลทันใจ
อิ่มบุญ
พิงก็ยังไม่แน่ใจว่าพิงอ่ะแนะนำครบทีมหรือยังจำไม่ได้ว่าแนะนำใครไปบ้างแต่นี่คือแอนแอนนะคะแอนแอนผู้เป็นพนักงานบริษัท <laughs> แบบเค ก็เป็นพนักงานบริษัท เจนนี่ก็เป็นพนักงานบริษัท
ที่สนใจ
อุ้ย
พนักงานธนาคารค่ะ
มากประวัติพวกเรา
ธนาคาร อยากบอกว่าอะไร e-commerce
อีคอมเมิร์ซ
เอ้ยจะพูดชื่อได้ป่ะไม่อะไรมันรวยแล้วไม่ต้องโฆษณาหรอก ส่วนพิงนะคะก็เป็นพนักงานบริษัทเหมือนกัน แก๊งพนักงานออฟฟิศ
แก๊งนู้นคือว่า independent แก๊งเจ้าของกิจการ
แก๊ งพนักงานออฟฟิศ
แกงนู้นรวยอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไร
คือมีเพื่อนมาอีก3คนใช่ป่ะ3คนนั้นคือทำธุรกิจส่วนตัวมันก็เลยไม่ไหว้พระทุกคนมันก็เลยไปไหว้ให้อาหารปลาเพราะว่าบุญมันเยอะแล้วมันรวยแล้ว <laughs> no need anymore
แล้วก็มีคนจนๆอย่างเรา
ส่วนพนักงานออฟฟิศอย่างเราก็ มาไหว้พระนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลาตามเผื่อเราจะข้ามไปเป็นเจ้าของธุรกิจเหมือนพวกมันบ้าง นี่ถุงละ10 บาทนะคะไป
หัวละ 10บาทควักกัน3คนกว่าจะครบ10
ให้อาหารไป
บาท
คนละบาท2 บาท เดี๋ยวมันก็ครบมีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท ไปตลาดกวาดให้เรียบอย่าให้เหลือ เมื่อกี้หลังจากที่ไปให้อาหารปลามาเสร็จแล้วใช่ปะจะมาแนะนำตัวละครที่เหลือนะคะนี่คือพวกที่มีแฟนแล้วแล้วก็ชีวิตดีมากเป็นเจ้าของธุรกิจทั้ง3คน <laughs> อันนี้คือมิวนะคะฮัลโหล แนทนะคะ แล้วก็พลอยชาดีโอ้มืดมาก มืดมาก เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันข้างนอก Morning ค่ะทุกคนจริงๆวันนี้เป็นวันที่3ของทริปแล้วนะ คือถ้ายังไม่ได้บอกพิงพักที่โรงแรมชื่อว่า Tamarind Village นะคะ น่ารักมาก Tamarind ที่แปลว่ามะขามนะ ก็จะเป็นโรงแรมเล็กๆประมาณนี้ มันก็จะมีห้องๆอะไรเงี้ยไม่มีอะไรมากนะทุกคน เดี๋ยวเราจะลงไปกินข้าวกัน นี่นะคะผู้ที่ตื่นนอนมากินข้าวเช้าได้ก็จะมีแอนกับแนทนะคนอื่นมันไม่ตื่นนะทุกคน มาเดี๋ยวไปกินข้าวกัน อาหารเขามีหลายแบบนะทุกคนก็มีพวกขนมปัง อาหารร้อนแล้วเดี๋ยวสั่งไข่ได้น้ำผลไม้ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ เข้าไปเนาะ มากินครัวซองข้าวต้มผลไม้แล้วก็ scrambled egg นะคะแล้วก็ชาน่ากินมาก
อ๋อจะกินยังไงคะ มันเป็นแล้วมันจะเหนื่อย
ไม่ค่อยอร่อย ทุกคนไข่อร่อยเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆกันเมากัน คือหลังจากกินข้าวเสร็จใช่ปะทุกคนมันมีร้านกาแฟที่แบบว่าจิ๋วมากเอ้ยกาแฟ ง่ายๆเลยนะคะทุกคนก็คือคลิปมันยาวไปนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ EP 2 นะดีไม่ดีอาจจะมี EP 3 หรือเปล่าอันนี้พิงก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่ายังไม่ได้ตัดนะจ๊ะก็ตัดไปแค่นี้แหละก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะก็จบที่ว่าร้านกาแฟที่เพื่อนพิงอยากไปมากคือพลอยอ่ะพูดมานานมากว่าร้านกาแฟร้านเนี้ยคืออร่อยมากคือ dirty เขาคือแบบต้องกินอะไรอย่างงี้ใช่ปะปรากฏว่าร้านมันปิดนะคะก็เดี๋ยวไปรอดูที่ EP 2 ว่าสุดท้ายเราจะได้กินหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ EP ต่อไปนะจ๊ะ บ๊ายบาย